ความเพิ่มพูนในทรัพย์สินดูจากอะไร ซินแสการเงินเคยได้ยินว่าดูจากเลขท้ายบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดซินแสการเงินอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วความขยันหมั่นเพียรการมีความรู้การลงมือทำแล้วก็ความสม่ำเสมอ คนที่รวยมากๆเขาไม่รู้หรอกว่ามีเงินเท่าไหร่เพราะเงินของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยทุกวันแต่ละคนรวยไม่เท่ากัน บางคนบอกว่ามีเงินมากๆมีความสุข บางคนมีความสุขจากการมีเงินการใช้เงินของคนทุกวัน ใช้เพื่อดำรงชีพได้ใช้ในยามฉุกเฉินมีเงินในระดับความพอใจระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่น และมีเงินเหลือเฟือ บริจาคสงเคราะห์แบ่งปันสังคม ซินแสการเงินอยากจะแนะนำว่าถ้าจะดูว่าทรัพย์สินที่เพิ่มพูนนั้นต้องดูที่เหลือเยอะทรัพย์สินหักด้วยหนี้สินและดูว่าเพิ่มขึ้นในแต่ละปีเป็นเท่าไหร่ ต้องวางแผนใช้จ่ายให้ถูกหลักและตรงวัตถุประสงค์โดยหลักสากล จากการประเมินในธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ซินแสการเงินได้ทำนี้ก็ดูการเพิ่มของมูลค่าตลาดที่เรียกว่า Market Value ก็คือประเมินมูลค่าในปัจจุบันทำทุกปี 3 ปีก็ได้เปรียบเทียบดูราคากับตลาดว่าอสังหาริมทรัพย์ประเภทเดียวกันในทำเลใกล้เคียงกันเนี่ย ทรัพย์สินของเราเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นตามตลาดหรือไม่ อันที่สองดูจากผลการตอบแทนจากค่าเช่าเราดูว่าถ้าเกิดเรามีอสังหาริมทรัพย์สำหรับเช่าเราก็อาจจะดูให้ละเอียดเป็น net rental yield นะครับก็คือรายได้ค่าเช่าหักด้วยค่าใช้จ่ายหารด้วยมูลค่าทรัพย์สินคูณด้วย100อันนี้ก็ต้องหักไม่ว่าจะเป็นค่า ที่ดินสิ่งปลูกสร้างค่าประกันค่าบริหารจัดการ ต่างๆรวมเข้าไปอยู่นั้นก็จะเห็นมูลค่าที่แท้จริงและอัตราการเข้าพักสมมติอสังหาริมทรัพย์ที่มีการเข้าพักเราก็ต้องดูในเรื่องนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องดูก็คือในเรื่องของ revenue growth ก็คือดูการเพิ่มของรายได้ว่าเมื่อมีรายได้เปรียบเทียบกับทรัพย์สินในแต่ละช่วงไตรมาสหรือรายปีดูว่ามีอัตราการเติบโตขึ้นมากเท่าไหร่ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับภาระหนี้สิน หรือดอกเบี้ยถ้าเรามีเนี่ยเราต้องดูนะครับว่ากระแสเงินสดสุทธิของเราเนี่ยดีขึ้นไหม แล้วก็ มีความแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับมูลค่า ทางอ้อมของทรัพย์สิน จากการที่เราดูสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อดูว่าทรัพย์สินเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากเนี่ยเราต้องกำหนดเป้าหมายชัดเจนนะครับ ว่าเน้นกระแสเงินสดหรือเน้น ที่การทำกำไร เราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนและอัปเดตวิเคราะห์ให้แม่นยำเพื่อที่จะดูในเรื่องของการตัดสินใจว่ามูลค่าทรัพย์สินนั้นเพิ่มขึ้นไหมผสมผสานหลากหลายวิธีนะครับ ให้ครอบคลุมและแม่นยำ